เว้าเรื่องโดนบ่าวตำรวจ
กุ๊กถ้าจะดูแล้วว่าคนอื่นแบบนี้ก็ไม่ต้องดู
หนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งปีมีสิบสองแต้มโดนหักไปหนึ่งแต้มแต่เขาว่า ถ้าจ่ายนะตอนนี้ผมลบให้นะ ก็คือคืนแต้มให้
อุ้ย
<laughs> มีหอดการขึ้นแต้มให้ แต่น้องเขาน่ารักมากเลยนะ มีแต่ใหม่ ๆ ทั้งนั้นเลย
เงินอยู่แล้ว
พ่อนันถึงงานหรือ
ใช
อันนี้ถึงยอม
่
ยัง
จ่ายใช่ไหม
ถูกต้องถ้าเทาๆทิวๆนั่นโอ้ยข่อยสิเถียงสุดฤทธิ์เลย
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าอันนี้เออเออใช่ใช่มีแบบที่ไปที่มาก็บอกว่า
ขอเพียง ต้องหายใจงานอยู่
อืม
เออ เราก็เหยียบจริงเขาก็ย่านอันนั้นเนาะ
อยากตำหงค้ายเครื่อง
ย่านตามบอกฮุงค่ายเครื่อง
โอ้ยอันนี้ต้องไปเอาค่าปรับก็พูดแล้ว
อืม ไปเบิ่งกันนะ
ไปเอาค่า
เสียงผู้ใดมา
ตัวแรกพี่น้องครับพุทธมณฑลอีสาน
ให้ลาเอาตัวเขาเอา
เซ็นอ๋อสวัสดีครับผม
ถ้าถ้าที่เอาก็คือใหายกันเองนะผู้ผู้อื่นจะเสียดาย
สวัสดีค่ะคนสว ย
หลังไม่เด้อหลังไม่
อ่าอีหลีกำลังเว้ากันอยู่ตอนนี้
จะได้อะไร
จะเป็นได้หนาขายรถให้พ่อ
หลังไม่ปาก
บอแต่มึงจะต้องไปใส่เอาใส่เองได้ขายต่อบอไห้
ค่านี่บ่
บอไม่ได้ขายต่อ
พ่อ พ่อปอมแปมเขาจะเอา
เอาได้
ขอเซ็นสักยี่
ของปอมแปมให้ฟรีก็ได้
ยี่สิบปี
แป้งกับแป้งเข้าเจ้าบนทาก
แต่แป้งกับพ่อแป้งข้างคนนึง
ยี่สิบปีพ่อเอากันขายยี่สิบปี
แพงบ่เข้าหน้าบ่หรือจั่งใด
บอ
แป้งเพิ่นมันว่าเป็นแป้งหล่ะมันก็เลยเพื่อเขา
แต่แปลง
มันสิบ่รวยจังได๋แต่แป้งมันก็มาหาขอผู้อื่นใส่เอา
นานล่ะ
แต่แปลงมันก็วิปัญญาสื่ออยู่
มันเป็นไม่ปัญญาหล่ะซื้อ
ออกจากโมง
คุณอ่ะ
แล้วแต่ว่า
ออกจากกสิณเนาะ
ออกมาบ่ายสามเกือบเกือบโอ้บ่ายสองกลัวาเกือบบ่ายสาม
เปิดไปกลับบ้านแล้วจังไปมือไม่บอก
ครับ ก็บ้านก่อนครับแม่นครับ
ไปเอารถบ่
ลูกค้าไลฟ์บอกขึ้นนี่
อะไรครับ
ไปเอาเปลี่ยนรถบ่
เปลี่ยนรถครับ
วาสนา
ลูกค้าไลฟ์บอก
มันขึ้นนี่เกือบ
แยงได้ยังค่อยสิได้ไปนั่งร้านหมูกระทะ
ยี่สิบเอ้ยเกือบสิบ
สิบโต๊ะพุ่นน่ะ
เอื้อยก็ขับรถไป
ใจดีแล้วเว้ยเว้ย
เพิ่นเริ่มกินแล้วเด้
รู้ยังว่าเขากำลังจะขยายสาขา
ยังบ่มีเวลาก็จะ
นะ
สอง
สิมาถ่ากินอยู่สารคามดอก
คุยกันแล้วว่าคุยกันแล้วว่าอยู่สารคามนี่
กาฬสินธุ์ไปบ่ได้สิมากินอยู่สารคามดอกอยู่โซนไหนของสารคามบอกแหน่เด้อ
บอครับวันนั้นคุย ร้านแรกเข้ามาท่านดนอยู่แม่ว่าท่านได้หอดไตรมาสอยู่ไหม
อ่า
ท่านพ่อสามเดือนอยู่แม่สวัสดีครับผม
แล้วมึงไปเบิ่งหาแม่หมดสัตว์
ไปเบิ่งไว้ซื่อ
ก็ต้องดู
อืม
ก็ต้องดูก็ต้องทำการบ้านสิ
กลัวมึงเอารถไฟฟ้าน่ะง่ายกลัว
ที่โอเพิ่นเว้า
รถไฟฟ้าน่ะ
เจ้าเห็นคอยไว้ยังมันขายมันทำเงินบ่ได้เลย
เรื่องรถกัน
น่า
จริงเหรอ
แต่แต่ตอนไปร้านเขาเนี่ยดีเด้พ่อ
ๆปีเดียวกับโต๊ะไปสี่แสนเหรอ
ตัวเนาะ
เปิดประตูพืดขึ้นมา
เออ
เราให้คอยเข้าไปนั่งแล้วมึงก็เปิดออกมาได้อกูจะทายก็
แม่นเลย พี่
คันนั้นเท่าใดเกาะ
บ่บอกคอยว่าเปิดออกจังได
คันนั้นเท่าใด
มันเป็นจังไดมันเปิดคางบ่
คอยไปนั่ง
เออเปิด
มันคือบินออก
ต่างด่าง
มันยังสีแม่
จักบาทคันนั้น
ห่วยมันบ่
กุญแจแป๊วแป๊ว
ล้าน
เป็นล้าน
กุญแจ
ล้านหา
เป็นนาสนนาสน
แกข่อยตัวนั้น
บ่เกี่ยวกับท่านนี่
ล้านหาล้านหา
โอ้ยเหี่ยว
ข้อยเห็นฮอดดี้นั่งแล้วข้อยเลยสิเอาข้อยว่า
ไปห้องน้ำใส่
ในห้องน้ำย่างไปทางนั้น
เหมาะสม
มันเป็น
ดีแน่
ตับเพ่
ที่ดีรักดีนี่ว่าเงินคือบ่ได้ว่าจริง
ไปไหมภาพป้อมแปมไปของน้
เปิดประตูขึ้นเทิงบอก
ๆจะไปขี้เหรอ
ำนี่นี่ทางหลัง
สี่บอกก็ได้บ่ต้องพาไปดอกท่านละ
คือว่าเป็นนกกระเลียดเลย
นี่อยู่หลังคางนี่
ขี่
ข้อยข้อยข้อยคิดพ่อเนาะ
ย่างไป แล้วไปขี้อ่ะ
เอาโทรศัพท์ไปเดี๋ยวนี้
สมมุติว่าเขาส่งงวดไปมื้อใด
โทรศัพท์พี่หอย
มื้อใดเขาส่งบ่ถูกตามหลักมันมันก็สิบ่ขี่เมื่อศูนย์เอาเอง
เมื่อคืนนี่พ่อเต็มเลยดิเป็นลมพิษบ่
บินเอาเดียว
แม่นอ้าย
คอยเขาเป็นได้
พ่อก็เศร้า
นี่
ถ้าก็เศร้าห่วย
แพ้อากาศ
เต็มตัวเลย
อากาศหนาวคือการอากาศ
อืม
บ่แม่นเจ้าไป
เย็น
มัน
ดังไฟทาน
บอเล่าบอเล่าเล่าเป็นถึกมือ
มันเลยฮ้อน
บักน้องเพชรเป็นก่อน
เล่าขับไปหอนรถบ้านพอดีหลานว่ารับแล้วเล่าเป็นขึ้นเลยบัดนี้
ว่าแม่นเลาเป็นหัดเยอรมันบ่หรือจั่งใด
โอ๊บ
คือหยังอีกอ๋อบันมันหลายอัน
ไข่ไข่ไข่ล้มพิษเลย
หลายอันหลายแนว
ฮัทนอร์เวย์
แต่ว่าไม่ไข่ดิ
หัดหรือหมัด
อุ้ยหมัดอุ้ยหมัดแรงมาก
บ่มีไข่เด้
เป็นมัดน่าจะเป็นลม
แต่โลกนี้น่าจะเป็นป๋อมแปมเนาะนางไม่ค่อยอาบน้ำ
เป็นพื้นดิ
ว้ายผู้ใดว่าภูมิคุ้มกันหนูแข็งแรงกันหรอเด้อค่ะ
เขาไปฮอดจ้ะเขาไปฮอด
แต่แขวมันก็เหลืองมาสั่นแข็งแรง
ส่งมาเยอะอยู่
บ้านเท่าใด
คือหยังนี่
กับอาจารย์ละ
บ่ายหยัง
อืม
ขอบอกว่าขอเป็นศิษย์หน่อยได้
เขาไปฮอดบ้านบ่ายหยัง
โอ้ยเสียงไปแล้ว
รับบ่ได้แน่นอนเจ้า
พี่กบผู้หนึงล่ำคือล่ำอะไรหรอกคนนี้
รับบ่ได้หลายมือแล้วนั่นแต่แต่อยู่อุดรพุ่นมันเศร้าอยู่
พี่กบบ่บ่ไปยังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคน
ขอเป็นศิษย์แน่ขอเป็นศิษย์นะ
เดี๋ยวสิอาบน้ำอยู่แต่ว่าไล่ตะ
แทนอยู่
ห้องน้ำบน
มิดกิน
ป๋อมแปม
บ่เหลืองดอกพ่อ ผมไปเบิ่งมันแล้วสำรวจแล้ว
เราไปเก็บดอกอันนี้ไปทำขายดีกว่า
มันไม่ใช่ดอกเรา มันเป็นดอกทูบ
มันเป็นดอกธูปฤาษีได้เนี่ย
ไปไปหาเรือมาโฮ
ดอกเรามันตั้งหาก
อันนี้อันนี้แบบเฮ้ยไปสวนบอก
เฮ็ดอีหยังคือคือสิเป็นธุรกิจเบิดเนาะ
ธุรกิจใหม่แล้ว เจอแล้ว
นี่ไง
เอาเซ็น
การละสองบาท
กินอย่างเดียวจ้ะ
เมื่อเจ้าเห็นเซ็นนั่นจากกัน
เข้าไปย้อมสี
จากกันเอียงก็วังสามหมอไปลัดไปอุดรไปออกข้างกุมภาวะบ่มันดอกเหล้าหลายๆ
อืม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 
สิส่วนข่อยเก็บดอกเหล้าใส่รถ
เออเก็บไปยัง
เก็บมาตากแดดแล้วก็ไปประดับร้าน
เอาไปตากแดดเอาไปแต่งร้านพะนะว่าโอ้ยแดดกระแดดฮ้อนก็ฮ้อนสิให้ข่อยจอด
เออ มันคือเนี่ย
อ่า
จอดเก็บดอกแล้ว
สอบแปมครับ สอบแปมมีเวลาไปเบิ่งร้านสารคามให้ได้เด้อครับ
ซ้อแบบจะรีบไปซ้อแล้วบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ้งสิพาน้องๆไปเบิ้งอยู่ไอ้เลขอะว่าอยากไปเบิ้งอยู่แต่ว่าต้องไป
ร้านไหนอะ
เอาสถานที่ที่ไปดูครับ
ยามแลง สถานที่ใหม่ แต่มันไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก
ไปเมื่อเจ้าไปไทย
เราก็ไปต้องไปดูเป็นไอเดียเป็นนู่นนี่นั่น
เอ็มบีนั่นเด
นี่
้
ล่ะครับเธอ
เป็นซ้อแล้วเว้ยโอ้
โอ้ยคุณอะ
โอ้สอนหลอนเดียว
นกเป็ดปะเนี่ย วู้ฮู้ฮู้
รวยบ่รวยเขาจะต้องดูวิราศีแต่ว่าตอนนี้แป้งเขาก็ยืมหมู่ก่อน
เออ มึงมาล่ำก่อนมึงมาล่ำก่อนพ่อพี่พ่อพี่
ฟ้านางก็กล้าบินมาแบบว่าเฉีย
เอา
เป็นสูงเนาะ
โฉบเฉี่ยวเนาะไม่มันไม่ตื่นไหมพ่อ
แต่มึงยังบ่ตื่นเนาะพอตำรวจมึงยังบ่ตื่น
จอดมา
แลนใส่ยางเดียว
เฮ้ยอะโอ้
จ่ายปุ๊บ
มื้อนี้เข้ามาแบบว่า
โอ้ยไปเศร้าไข่เนาะ
บ่ ลาสิส่งอ้ายเลาไปอั่น
ไปเศร้าเป็นพื้น
เรียนหมอลำ อั่น ก่อนต่อสิ่ง
ก่อน
สิ่งตัว
โอ
ต่อสู้
ก่อน
้ยอย่ามาเล่นหมอลำเถอะแต่มันยางมันก็เมื่อยโอ้ยเฒ่าแล้ว
อายุได้บอ
บ่
กระดูกกระดูกไม่ไหวแล้ว
ไอ้เข็มแห่งขักตัว
เออ
อย่าเว้าเรื่อง
แล้วก็ไป
พอเข็มแฮกเฒ่า
อายข่อยเด้อมื้ออื่นข่อยสิไปหาอายข่อย
นี่สนะ ไม่อยู่ใส่
อยู่เลิงนกทาพู้นแหล้ว
พอเข็มแฮกเฒ่าแล้ว
มืออื่นเขาพักมือหนึงแล้วเขาก็สิได้ไปมือฮื้ออีกเนาะก็เลย
เออ
ตอนแรกอะว่าสิเอารถคันขาวมาผมแปมไปเอาไปซ่อมแล้วแลกพวงมาหลอกพวงมาลัย
รถเนาห่างบ่
อุ๊ยอย่าว่าจั่งซั้นเสียหน้าเสียตา
มันดัง
ขายถิ่มเลยนี่เอามาเอาคันนี้
บอกแค่แค่ชำรุดแค่ชำรุดเล็กน้อย
สมมุติเล็กน้อย
อ๋อ เซอร์วิสซื่อๆบ่
เกือบรอแล่นออกแล้ว
service service
อีหลีบ่
เอาพี่น้อง
เอาอั่น
มาพอเพิ่นแล้วพระเอก
แหลกคอมันพังแหม
นะครับ พระเอก
ม
เล็กเล็ก
เฒ่าแก่
ล่อหลัง
เล็ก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 
ล่อหลัง
มีนั่น
เล็กเล็ก
แลนแซงล่อหน้าบ่
เฒ่าแก่เนี้ยนะครับเฒ่าแก่เนี่ยเฒ่าแก่สอบแปมเมียฮอต
ครับผม แก
สอ
นามาฮอตแล้ว
ถ้ามองกันเฮ็ดเคียงเนื้อให้นะ
เจอกัน เฮ็ดหยังอีกล่ะ
ใช้เนื้อมา
เออเอา
โอ๊ย
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้นะเจอกันที่พุทธมณฑลอีสานครับ
โอ้ป้าดโต อิหยังก่อนนี่ตู้เย็นตินี่ป้าดคือจังได้พกตู้เย็นไปนำแต่
ตู้เย็น ลำโพง
ใหญ่โพดเอาโทรศัพท์ไปอยู่ไสหั่นเครื่องหนึง
อื
ว่าต่อซื่อๆ
ม เออ มันเปื่อย
ผมแป๊บ
อิหยังเปื่อยใส่ เอามาทาน้ำแหน่ป๋อมแป๋ม
มันเป็นรีบปามได้เลย
แต่มันบ่แม่นเหรอไอ้ลืม
อ๋อมันมีอีกอันหนึ่งบ่
พอดีตัวเริ่ม ตัวเริ่มคีมแต่ในรถบ่มือน่ะ
สวย
ฉันว่าสิย่างไปทาอยู่
โอ้ยแม่นอีหลี
ครีมหยังอะแต่พ่อไอ้น้ำมันเหี่ยวเนาะ
คีมหยังมันมาเอา มันมาคีมหยัง
ครีมทามือว่าซั่นครีม มันบ่ติดปากหลาสื่อมากกับสื่อเงินหลาอยู่เป็นหยังมันก็บ่ติดปากหลาวะ
ขวดสีหยังแม่นบ่
แม่นโอ้ยยืดด่าไฟว่าสัน
มันเหียในรถข่อยเพราะว่าโอ้ยผู้ใดมา
ป๊าดเช็คเบิดส่วนซุแนวพู้นบ่เดี๋ยวนี้ อันนี้บ่เห็นก็ด่าว่าซั้น
น่า
เอามันเป็นครีมท่ามือนุ่มแล้วมันก็หอม
เออก็ย้อน
กลัวไปท่ากลัว
นี่
ก็ย้อนอัน
กลัวท่าดากว่าสั่น
เอาแต่พูดไปท่าดาบอันนี้แม่อันปอแปม
ว่า
อันไห้มาแต่
อืม
ว่า
ว่านั่งท่าบ่ได้
ว่าเรื่องเรื่องของเก็บของบ่เบิดเนี่ยว่ามีประสบการณ์เรื่องเล่ายาวเลย
สิมาท่าบ่ได้หยังเขาแบ่งปันข่อยว่าใส่แล้วของสิรักกับน้ำเจ้า
จะอาบน้ำก่อน
เสียไปนี่ก็แสดงเวลาแล
เอออาบเนี่ย้
ว
ไปไปเข้าห้องน้ำนำพ่อนี่
ไปไหมห้องปะปะ
นี่ได้ห้องน้ำ
ว่าสิจอดปั๊มบ่พอปั๊ม
พาไปเนี่ย โอ้พ่อปั๊ม
อ๋อ มาทางไหนคือสิบ่พ้อปั๊ม
ล่าง
มันมามีฟังข้างพี่มันมีฟัง
อ๋อมันมันมีแต่อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
นี่เนาะเหยียบปะ
หอม
นั่นล่ะย่างตรงไปหั้นล่ะ ไปย่างไปเลย
เอาน้ำน้ำไม่ไหลพี่ป๋อมแปม
เมื่อกี้เขาหัดอาบอยู่ อ๋อ นั่นไปเยี่ยวตรงตรงสามแยก
อย่าไปเยี่ยมตรงสามแยกของพ่อไอ้คนเหรอเนาะ
ตอนนี้ได้ประมาณ
พ่อน้ำไม่ไหลพ่อเอาวางไว้เลยพ่อไม่ต้องไปอาบแล้ว
ประมาณอยู่อำเภอผาขาวแม่บอก
นั่นอยู่ขอนแก่นค่ะพุทธมณฑลอีสาน
นี่อยู่สุ คอนชุมแพนี่แหม่
สวัสดีค่ะ
เลี้ยวไปหมอง แม่น
ไปของน้ำไปกินข้าวเปล่าอาจารย์โอเคพี่น้อง
สวัสดีพ่อไก่ค่ะ